สบายดีพี่น้อง
จะเอาหาเอา 10
สบายดีป้าลุง
ลองไข่
สบายดีป่ะลุง
อะไร
เอาเลยโทรศัพท์ข่อย
จะให้ลูกสาวไปตากล้องให้เนาะเอาว่างเพียงกันลูก
มาแล้ว
วางอะไรจะเอาได้
เบิ่งลุงเฮ็ด
แปรงฟันหรือยัง
บ่แม่นสิล้นจานอะไร
เตรียมของเนาะพี่น้องเนาะ
ล้นจานเลย
แปรงฟันหรือยัง
อ่ะ
เป็น
เอาไปอีกลูก เออยืนนี่เนาะ
เป็นอะไรเนาะ
จะไปเห็นลงฮิปแล้ววะเอาไปเรียนอย่าง
โอเค ไปยืนพูดดิ เอาไปอีก
เนาะ
ตอนนี้
หยุดซะก่อน
เออ
มึงใส่เครื่องปรุงลงไปนะมาแป้งนวดนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กี่เดือดหมวกเด้ สร้างหมวกเด้
เอาไปอีกลูก
ยาไข่ไว้ใส่พัดหมี่ค่ะคุณส้ม
ใส่น้ำปลาไม่ใช่น้ำปลาน้ำปลา ดูหลังใส่น้ำปลาอยู่
ไม่ใช่รสดี
อะไรเอาไปไหม
มึงใส่ลงไประบาดรสดี
แม่น
เราต้องเอาไปลูกคลุกแป้งนัวนะ
รสดีลูกหลานรสดีแต่เป็นรสดีกับพ่อ
ใส่รสดีให้
นี่ ตัวไหน
มาโรสดี
โอ้ยสุดท้าย ใส่ แค่นี้ ได้
ไปเบิ่งที่พ่อเลยที่พ่อ
กระพานเนี่ยได้ลูก เอา
พ่อสิได้หรอ
ไม่ได้
ผูกใต้เพิ่ม
พ่อสิได้เลย คง เราคิดเป็นคงสิได้เลย
ระวังสึกอานัน วี่วืดวืดอยู่
เหนียวไม่ใส่ เบิ่งดูลูกหลานเบิ่งดู
ใส่ร้ายแต่
โอ้ยกระสูบ
จะบุกเข้มหมด
เข้มลูกหลานเลย
พอกันที่ไหน
คือบ่เห็นน้องกระลงใส่
คิดถึงตากล้องก็สิได้เลย
อ๋อเป็นกระปัดเลย
ตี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 
นี่แหละเป็นกระปัดเลยจ้ะ กระลงเป็นกระปัดเลย
โดยลูกหลาน
มันเป็นชายมัด
ตีแห้งตีแห้งมันแตกนะใช่นะแล้วลงมาลงรวมกันเนี่ย เลิศเลอเปอร์เสือฮะ
เออคลิปนี้ก็ให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้เด้อปะลุง อีลุงกำลังทอดไข่
พี่น้องให้เป็นค่าตั้งกล้องค่ะ
ใส่พัดมีอีรอยกระบอกน้ำตีดอก
ให้ลูกสาวเป็นค่าตั้งกล้องเจ้าค่ะ
ตักนอกก็สีเป็นหมอ ลวกม
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
ี ทวนเห็นอยู่เหรอ ฮะ
อุ้ยหอมหอมเบิดเลย
น้อยแม่มึงสิมาจากโมงนี่
จัก
อ้าว
แม่ไข่ ไม่พอดาวจ้ะ
อ้าวบัดมืองานแบบว่าไข่
มอแต่เมื่อวานนี่ดิ เริ่มจากวาน จานปิด
กินยาพิจิกเศร้า
ไปนี่ลูก อยากบ่ คือเธอปากสิจับจบ
คนที่อยากนะกูเห็นอยู่เดียวนี่นะ
กำลังเฝ้าอยู่
โอ้ อยู่
เฮ้ เฮ้ยแน่นอน
เฮ้ยใจน้องมึงเอ้ย บอกค่ะ
ชุบชุบ ชุบชุบ
อ้าวโจ้เยื่อยเส้นก็ยังมาทันลวก
ตายเลยเด้อค่ะมันยังเป็นข้าวของ
ไอ้หวานลงมาหอดซะเลยน้อย ฮะ
จักแล้ว
ถามดูเซ จะให้เอื้อกับบักดำออกไปรัด
โอ๊ย
จะจับตู้
เอาเรื่องตลาดและไข่แตกเลยค่ะ
กลับมาทางน้องน้องเคียนเด้อ
ไข่เจ็บด้วย
บอกว่าให้เขามาทางน้องเคียนเด้อทางมันจัง ให้แน่ แล้วก็ลงมาทางบ้านนะบอ
เออ
นี่เลยโน
ค่ะ เออ นะบอกท่านนี้มันคุ้ม
แม่น เอาเขาทางใดวะศูนย์เอาไว้ทางใดเนาะ
ไม่บายเออ
เหล็กคีบถ่านอยู่ที่ไหนหรอ
พี่น้องค่ะ
เปิดลำโพงโทรศัพท์ดู
เสียงบางเลยค่ะ
ตีนย่างผ้าห่มอ๋อ
มันก็คือบ่นอนเป็นหมู่แม่เอื้อยเมื่อคืน
ถ้าว่าหนาว ว่าย
เออ มันไม่ใช่นั่งเผานี่
โอ้ยเน่แตกจ้อย
นั่งเผาเว้ย นั่ง ลายกำลง ลายกำลง ลายกำลง
พี่น้องฟองปลายหมุนอุ้ยปุ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พี่น้อง
ไป
ขอบคุณค่ะ อ้วนไปเอาเล็กขีดทานมาแน่ เล็กขีดทาน
ไม่ใช่
มีน้องเลยแบบเลี้ยวนี่อะไรกัน
เล็กขีดทานมาจากอะไรเนี่ย
ลงเตียงไปอันนึง เบิ่งเลยที่ท่านดูลูกเราอยู่นอก
เนาะ
บักไก่เขายังมาวนอยู่แต่เก้ามันคือมาวนนะฮะ
ไอ้ละ อะ
แต่เก้ามันคือมาวนเลยเนาะบักไก่แต่คือยังบ่เห็นอยู่
แม่นอย่าง
วันไก่ใช่แล้วละ
ฮะ
โทรศัพท์นะ
ครับใช่ไหม
มันก็เกิน
ฮะ
มันก็เคิง
มันหมดตีนสมบัติจากสู สันดานของสัญญาณนี่ก็เด้อ แต่อย่ามีปัญหากับกูนะสัญญาณนี่ได้
เอายกไปพูด เอายกไปแน่
ฮะเรามาเบิ่งลูกกินหน่อยลูกกินหน่อยเห็นยังแน่ มีเชียว ใช่ป้ามาติง มาสีแม่มึงเอ้ย
ลงมันหัก
สัญญาณอินเทอร์เน็ต
อย่าเห็นแห้งแล้วมันสิแตก ค่อย
นะดีเนี่ยลูกอย่างเงี้ยงไร เห็นเจ้าเอ๋ยน้ำจี้ โดย
กล่าวเลยเด้อ
ลุงมีกำลังล่าง
กล่าวเลยเด้อ
พัก ถั่วงอก
บ่
เจ้าเอ๋ยกำลังตีไข่เลยปลาลุง
จีอยู่ที่
น้องดำล่างหน้าเลยเดี๋ยวนี้น้องดำ
นอกน้ำก็ตื่นมากกับเวียกหลาย ล่างหมาบ้าน ได้ยินเสียงปลุกกันแต่เด็กๆสิลุกเลยลุก ไอ้ดำ
ย้อนกินบ้านกินเมืองอีนี่บ้าว
ไม่ใช่แล้วดำนะ
เด่นนะ
อุ้ย
เออ
เห็นบ่
ลงละลายโลก
อย่าบยานบ่ อย่าบยานบ่ มาในหัวกันเลย
ใช้ดับมันน่ะ
บยานบ่
เอามาจะทามจะทาม
อยากบ่
เออ
บ่อยากบ่
ปัญญาเนาะปัญญา
เออ
จนแข็ง
เดี๋ยวล่ะ
แต่ปิดตา
ดีได้อยู่บ่เนาะ
เอาปัก
อะไรมันจอ
อ้วนอ้วนอ้วนไปแก่เสือเป็นยาออกก่อนไปเร็วๆ ไป
ถั่วงอกผัดใส่
อย่าใส่เสือเจ้าหาออกมา
หมี่นะท่านผู้ชม
ใส่เสือเป็นยาวเจ้าหา
ก็จะอร่อย ผัดใส่ให้หุยเนาะ หุยกัน
เธอน่าเห็นบอกเยื่อย
ช้าออกไปเลย
เอาคืนให้กูเด็ก ล้างให้กูพร้อมโอ้ยจะเป็นซาดดี
เดี๋ยวไปล้าง
ไก่มัน
ไปล้างมาจ้ะ ไปล้างง่ายก็ได้ ฉีดน้ำ
เห็นนั่นน่ะเด้ มันเห็นไข่มันจะเข้ามาคืน
มันว่าเขาเห็นอย่างนี้มันสวย
ตากล่องขาตั้งกล่องไปแล้วปลาลูกเงยบาทเนี่ย แล้วแต่ของแท้
เขาจะถอข้อก่อน
พักกินอันนี้พี่น้อง อ้าวอยากแก้เสือแค่ยาวตัวนั้นออกใส่ตัวนี้ต่ออันนี้จะเป็นหมอน้ำข้าวปุ้นเนาะเปิดบ่ได้พี่น้องมือเดียวเนาะ
ถุงมือไผ ถุงมือไผ ไป
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเมื่อวานเนาะ อันนี้จะเป็นถุงหมี่นะท่านผู้ชมไปแล้วพี่น้องจ้ะ พอกันคลิปเนาะฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจลุงลุงลุงบายบายยุงกินหน้าลูกข่อยโอ้ยบาปลูกข่อยเด้ จุจุจุโทรศัพท์อีร้อยอยู่ตะกร้าเอาแมนแมนได้อลูก เนี่ยนะ